เกิดมาทำไม เกิดมาทำไม ก็เกิดมาให้ทานไง เกิดมาให้ทาน เกิดมารักษาศีล เกิดมาปฏิบัติภาวนานี่ไง แต่ถ้าเธอไม่ทำแล้วเกิดมาทำไมน่ะ ถามนะ เกิดมา แล้วก็มาทำทาน อืม อ่า เกิดมาเพื่อมารักษาศีล เกิดมาเพื่ออะไร เพื่อมาบำเพ็ญภาวนา ภาวนา ภาวนา ภาวนาคือการพัฒนา ไม่ให้ใจอยู่กับที่ ไม่ให้ใจจองจำอยู่กับสิ่งเดิมๆ เกิดมาทำไม ก็เกิดมาให้ทานไง เกิดมาให้ทาน เกิดมารักษาศีล เกิดมาปฏิบัติภาวนานี่ไง แต่ถ้าเธอไม่ทำแล้วเกิดมาทำไมน่ะ ถามนะ ก็เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อจะมาสั่งสมทานให้ยิ่งขึ้นไป ทานอะไร ทานเบื้องต้นวัตถุข่าวของเงินทองที่จับต้องด้วยกายเนื้อ จิตใจเราไปยึดมั่น จิตใจเราไปถือมั่นในอานิสงส์ในในตรงนี้นะ เราก็เริ่มมาทำทาน ทานคือการให้ คือการสละ สละวัตถุข่าวของเงินทอง เพื่อประกอบ เพื่อทำเป็นประโยชน์ตัวเอง ประโยชน์ท่าน ประโยชน์อย่างยิ่ง อ่า เมื่อเราเกิดมา เราก็มาทำทาน อ่า เกิดมาเพื่อมารักษาศีล ศีลก็คือความเห็นผิดๆที่อยู่ในจิตของเรานั่นนะ ตัดออก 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 ความหมาย เกิดมาเพื่ออะไร เพื่อมาบำเพ็ญภาวนา ภาวนา ภาวนา ภาวนาคือการพัฒนา ไม่ให้ใจอยู่กับที่ ไม่ให้ใจจองจำอยู่กับสิ่งเดิมๆ ไม่ให้ใจเรามีการพัฒนาขึ้น หลังจากเรา อุปทานอยู่ในจิต มีความค้างคา มีความอุปทานกับราคะโทสะโมหะ ที่มันฝังอยู่ในจิตของเรามานมนาน เราก็มาพัฒนา เราก็มาภาวนาถอดถอน อุปทานราคะโทสะโมหะที่มันอยู่ในจิตของเรานั่นนะ ด้วยอำนาจแห่งทาน วัตถุข่าวของเงินทอง อ่า ที่จับต้องด้วยกายเนื้อฝึกคือการให้ ฝึกคือการสละ ฝึกคือการสละ เอ่อ สิ่งที่มันจองจำจากวัตถุข่าวของเงินทอง ฝึกการให้ เพราะเราดำเนินแบบ อ่า ดำเนินรอยตามของพระพุทธเจ้าผู้ให้คือผู้มี ยิ่งให้ก็ยิ่งมีเหมือนฤาษีพระเวท เหตุพ้นทุกข์เพราะให้ เพราะปัจจุบันกาล พระศาสนาของพระพุทธสมณโคดม ท่านปัญญาธิกะ ปัญญาธิกะ เอ่อ ใช้พระการบำเพ็ญพระบารมีสี่อสงไขยแสนกำไรมหากัป เอาปัญญานำหน้า เออ ปัญญานี่แหละเป็นตัวแหวก เออ เมื่อเราทำบุญทำทานอยู่เรื่อยๆเกิดความเคยชินทานคือการให้ให้แล้วจะให้อีกเนี่ยเพราะว่ามันมีความดีมันมีคุณมีค่ามีราคามีคุณภาพมีคุณธรรมอันสูงส่งในการให้ให้แล้วมันอยากให้อีกเพราะเป็นความดี เอ่อที่เป็นวัตถุข้าวของเงินทองเราให้แล้วเราก็อยากให้อีก เอาไปเอามา มันมันก็เลยกลายเป็นอ่า อภัยทานทีนี้นะ ทานจากวัตถุข้าวของเงินทองที่จับต้องด้วยกายเนื้อเลือดเมื่อทำบุญทำทานจนเกิดความชินจนความเคยชินเกิดความชำนิชำนาญ ไปเอามาแล้วก็มาฝึกอภัยทานทีนี้นะ สิ่งที่ค้างคาภายในใจของเรานี่แหม เรานั่งอยู่ตรงนี้ชีวิตเผื่อเราจะมานั่งตรงนี้ได้ แรงกระทบกระแทกกระทั้นในชีวิตที่ผ่านมา คนนั้นทำให้เราพูดให้เราดุเราด่าเราอ่ากระทบกระแทกเราเราเราจดเราจำเลย จดจำเราไม่ยอมทำลายเด้นี่แหละนี่แหละการอภัยทานเราจะมาทำลาย การจองจำการจองจำการกระทำคำพูดจากสิ่งที่เราไม่พอใจ ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกอิจฉาตาร้อนไม่พอใจตรงนั้นไม่พอใจตรงนี้ อภัยทานเป็นทานอันสูงสุด เราจะสร้างสติ สติสมาธิปัญญาให้เกรียงไกล เอ่อเราจะไม่ให้อะไรมา ทำร้ายใจเราแล้วทีนี้นะความหมายอภัยทานเป็นทานอันสูงสุด